สวัสดีครับทุกคนผม Achin นะครับ เป็นคนจีน ตอนนี้ผมได้กลับมา ที่บ้านแล้วครับ ที่บ้านผมอยู่บ้านนอกนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน แล้วก็ก่อนที่จะกลับมาผมไปซื้อหมูที่ตลาดนะครับ ซื้อมาให้ยาย กินนะครับ เพราะว่าผมยายผมอายุแปดสิบเจ็ดแล้วครับ ก็ผมเคยลง คลิปเกี่ยวกับยายผมอยู่ คือตอนนี้ ยายไม่รู้ว่า ผมกลับมานะครับ เดี๋ยวผมเข้าไป หายายก่อนสะใภ้ยายครับ หมูประมาณหนึ่งโลนะครับ ไม่ถึงหนึ่งโลครับ เพราะว่ายายอายุมากแล้วฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กินได้ไม่เยอะครับ ก็ พ่อก็แนะนำบอกว่าซื้อหมูมาให้ยายดีกว่าครับ เดี๋ยว ไป เยี่ยมยายก่อน ยายพักอยู่ที่บ้านอานะครับ ไม่ได้อยู่ บ้านผมครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตอนนี้อยู่หลังบ้าน อาแล้วครับ ตอนนี้อยู่หลังบ้านอาครับ
เป็นแบบแบบมันกินกัน นากัน
ตอนนี้
กับบ่งกันกิน
รับฟังยายป่วนอยู่ครับ
ไปบุญจะปัดซิวกินนะปัดซิว ปัดซิวเราเรา ก็มีหาหมูแปลกตาตับ งู
ยายก็ห่วงลูกห่วงหลาน จัง อายุแปดสิบเจ็ดแล้ว ที่นี่บ้านของอานะครับ ส่วนฝั่งนี้คือยายพักอยู่นะครับ ตอนนี้โดนแดดนะครับ ยายบอกว่าร้อนก็เลยไปนั่งตรงประตูนะครับ นั่งตรงลุ่มนะครับ ฝั่งนี้ ที่ทำกับข้าวของยายครับ เพราะว่าบางทีอากลับไปทำงานกลับมาช้าก็ ยายก็ทำกับข้าวกินเองครับ หิวก็ทำเอง หลังคาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ห้องยายนะครับ ห้องยายจะเป็นแบบนี้ ก็ตอนนี้ร้อนนะครับโดนแดด นาฬิกาก็มี เตียงครับ เตียงของยาย ก็ต๊อกนะครับ บางทียายหิวข้าวเขาก็ ทำกินเองครับ เพราะว่า บางที อาไปทำงานกลับมามืดหรือว่าไปทำธุระไม่อยู่บ้านก็ ให้ยายทำเองนะครับ ถ้า ถ้าเป็นหน้าหนาว ของหนาวนะครับ เพราะว่าตรงนี้มัน ลมมันเข้ามาได้นะครับ ลมเข้ามาได้ก็เลย หนาวหน่อยครับ ก็คันนี้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ที่ชาร์จแบต ตรงนี้ที่ขังไก่นะครับ ถ้าจะเลี้ยงไก่ก็ เอาไว้ขังตรงนี้ครับ ส่วนทางนี้ก็ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ อันนี้คือบันไดขึ้นชั้นสองนะครับ จะมาดูห้องน้ำกัน อันนี้คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ถ้าเป็น หน้าหนาว จำเป็นต้องใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไม่งั้นหนาวมากมันอาบน้ำ ไม่ได้ ก็อันนี้ห้องน้ำ แสงไม่ค่อย แสงมันมืดหน่อยนะ ก็เลยดูแบบว่า ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ก็พอได้นะครับ แต่ก่อน สิบปี ยี่สิบปีที่แล้ว ในหมู่บ้านคนจีน ในบ้านไม่มีห้องน้ำเลย ก็คือตอนนี้มีแล้วครับ มีทุกบ้านแล้วครับ ส่วนที่นี่คือห้องครัวนะครับ ติดกับห้องน้ำนะครับ แล้วตรงนี้คือเครื่องซักผ้า อันนี้คือที่ล้างผัก แล้วก็ เขียง หม้อ กระทะต่างๆนะครับ จะทำกับข้าวที่นี่ ก็ที่นี่ ที่กินข้าวนะครับ ห้องรับแขก จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ตกแต่งนะครับ ยังไม่มีตังค์สร้างไว้ให้เป็นแบบนี้ก่อน เดี๋ยวมี มีตังค์แล้วค่อยตกแต่งนะครับ คือง่ายๆครับ ก็อันนี้ก็ ที่ เอ่อ ที่นั่งถูกๆนะครับ มาดูกันว่า ชอบ อาทำอะไรกินกัน อันนี้คือ พริกนะครับ ตำพริกกินกับข้าวต้มนะครับ ส่วนมากแต่ก่อนจีนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็กิน ข้าวต้มกับพริกมาตั้งแต่เด็กนะครับ หมู ถ้ากินก็เฉพาะเทศกาลนะครับ เพราะว่าแต่ก่อน คือจีนยังไม่รวยนะครับ จนมากกินแต่ผักนะครับ ผักกับข้าวต้ม วันละสามมื้อกินเป็นแบบนี้หมดนะครับ ก็ตรงนี้พัดลมนะครับ อันนี้คือตู้เย็น มาดูตู้เย็นหน่อยว่ามีอะไรมั่งครับ มีพวกเครื่องปรุง แล้วก็มีหมูด้วยครับ อันนี้คือหมูเหมือนกันนะครับ ก็ง่ายๆครับคนจีนบ้านคนจีนทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็ ทีวีนะครับ พัดลมก็มีแอร์ไม่ได้ติดตั้งนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเป็นแอร์ ถ้ามีก็ดีนะครับเดี๋ยวมันเปลืองค่าไฟครับ ก็ยังอดทนได้ก็เลยมันไม่ร้อนเหมือนไทยนะครับ ส่วน คนนี้ก็เป็น ตาผมนะครับเสียชีวิตไป เสียชีวิตไปยี่สิบปีแล้วครับตอนที่ผมเรียน มัธยมต้นอยู่ครับ ก็ห้อยอยู่ตรงนี้ ส่วนที่นี่เป็นเกียรติบัตรของน้องชายนะครับ น้องชายคนเล็ก ลูกของอานะครับตอนนี้เรียนอยู่มัธยมปลายครับ ต๊อกตัวนี้ มีอายุ น่าจะสี่สิบปีแล้วครับตอนที่ ตอนที่ ตายังมีชีวิตอยู่นะครับผมก็เล่น ตรงต๊อกนี้แหละครับตอนเด็กๆผมก็กระโดดขึ้นมาเล่นเล่นตรงนี้ครับ ต๊อกมีประวัติศาสตร์ยาวนานแล้วครับ ก็ตรงนี้ก็ ที่เก็บของเหมือนกันนะครับพวกกับข้าวถ้วยต่างๆ อันนี้คือยานะครับ ยา อันนี้คือโซฟาที่มันสามารถเป็นแบบ โซฟาได้แล้วก็เป็นเตียงได้นะครับปรับให้เป็นแบบนี้ ถ้าร้อนมากไม่มีแอร์ก็เปิดพัดลมนอนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเสื่อมัน มันไม่ร้อนมากครับ ก็ที่นั่งครับ อันนี้คือที่นั่งเหมือนกัน ตรงนี้น่าจะเป็นปุ๋ยนะครับปุ๋ย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ทั่วไปนะครับบ้านคนจีนจะเป็นแบบนี้นะครับในบ้านนอก ส่วน ห้องนั้นก็อานอนอยู่ครับแต่ห้องนี้คือ ห้องของน้องชายคนเล็กนะครับลูกของอา ตอนนี้เขาเข้าไปเรียนในเมืองประมาณสองอาทิตย์กลับมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็ มีหนังสือเยอะแยะครับ อันนี้พัดลม อาบอกว่ารอมีเงินก่อน ค่อยมาตกแต่งทำ ผนังนะครับ น่าจะอยากมาพักชั้นสองเพราะว่าชั้นล่างส่วนมากเอาไป วางของนะครับเก็บของ เหมือนโกดังครับ ชั้นสองก็ ห้องพักนะครับ อันนี้รองเท้าผมครับรองเท้าผม ไม่ใส่แล้ว ออกมาจะเป็นแบบนี้ แดดมันร้อน แดด ไม่ร้อนเท่าไทยนะครับ